สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรแยก4นอยวันที่ 16 เดือน 2 2566 กับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้า สำหรับผลสรุปของวันที่ 15จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ 15 กันก่อนเนาะจ้าว่า แต่ละหน่วยแอดจอยให้ตัวใดไปแน่เนาะจ้า สำหรับแนวทางฮานอยเฉพาะกิจของเฮามื้อนี้หลุดไปเนาะจ้า สำหรับ หน่วย ปกติหน่วยพิเศษเนาะจ้า76รูดพ้นจะบนออก710รูดไปเนาะจ้า2ตัวล่างออก67 67นี่เด่น7รูด7มาเด่น6รูด6มาเนาะจ้า2ตัวเลยเนาะเด่นรูดของเฮาเนาะจ้าสายรูด นำ6นำ7ไปรูดกะบนล่างเนาะจ้า6776เนาะจ้านำ6นำ6ไปรูดกะเด็กนำ7ไปรูดกะได้เนาะจ้าสำหรับน้อยพิเศษจ้าสำหรับน้อยปกติของเฮาจะ54พ้นจะ1 58 58จับคู่57มา54เด่น5รูด5มาสำหรับสายรูดของเฮากะตรงๆเนาะจะน้อยปกติ58จะล่างรูดไปสำหรับน้อยพิเศษของเฮาเนาะจ้า58736น้อยปกติของเฮาก็รูดไปเนาะเด่นหารูดหานี่มาอยู่ในหลักร้อยเนาะจ้ะสำหรับน้อยพิเศษน้อย VIP เนาะจ้ะ สำหรับผลสรุปของวันที่15มื้อนี้ก็ตามนี้เนาะจ้ะนี่ก็ต้อง สำหรับสายรูดของเฮาก็ยินดีด้วยเนาะจ้ะสายรูดของเฮาก็สิได้2น้อยเนาะจ้ะคือน้อยปกติกับน้อยพิเศษเนาะ ส่วนสายจอมื้อนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่16กันเลยเนาะจ้า โอ้โหแนวทางช่วงนี้ สุดๆกันเลยทีเดียวเนาะติดเบิ้ลแต่ว่าเบิ้ลบ่มาโอ้โหถือว่า เป็น แนวทางกำลังอยู่ในช่วงจับทางใหม่เนาะจ้าคำนวณได้ติดเบิ้ลเบิ้ลบ่มาถือว่าแปลกๆไปแล้วล่ะสำหรับฮานอยช่วงนี้เดี๋ยวมาลุ้นต่อกันกับแนวทางฮานอยวันที่16เนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะ เข้ามาเลยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ามุ่งหน้าเข้าสู่ 10,000 เนาะ 10,000 Subscribe เนาะจ้าก็ฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ แอดจอยสิได้มีกำลังใจแล้วก็อยู่กับพี่น้อง FC ต่อไปแบบนี้ดนๆล่ะค่ะ ยาวๆเนาะจ้าเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้าสำหรับน้อยเฉพาะกิจมื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่6 ติดเบิ้ลอยู่ที่66มื้อนี้ก็รอลุ้นเนาะจ้ะสำหรับสายเบิ้ลของเฮาถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลก็กันได้เนาะแต่ว่าช่วงนี้ฮานอยยังแบบ อยู่ในช่วงจับทางใหม่ยังแปลกๆอยู่เนาะจ้ะกะ คำนวณได้ติดเบิ้ลเบิ้ลบ่มาโอ้โหสุดๆเด่น6กับเด่น5วิ่งรูดน้อยเฉพาะกิจเด่น6รูด6มี63 62 68 69 67เด่น5รูด5มี53 52 58 59 57สำหรับน้อยปกติน้อยพิเศษจะ7 6ส่วนจะเฉพาะกิจกับพิเศษ66เด่น7รูด7มี73 72 79 78 75เด่น6รูด6มี63 62 69 68 65จ้า68 65สำหรับน้อยปกติอยู่ที่32 36 35 37 38 39สำหรับวันที่16นี่ก็รุ่นไลน์แนวทางกันเลยที่เดียวเนาะจ้ะสำหรับฮานอยของเฮาส่วนนี้ก็สิ เงียบๆจักหน่อยเนาะ26 25 27 28 29สำหรับน้อย VIP จาก98 96 97 95 93 92เห็นกันอยู่เนาะจ้ะเนาะ เด่น8รูด8มี86 87 85 83 82จ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นเนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะตัวเด่นตัวเน้นจอยเน้นให้เด่นละ2คู่เนาะจ้า85 82 93 97สำหรับเด่น2รูด2ปกติ26 29 39 37 63 65 97 9 72สำหรับเด่นเฉพาะกิจ5 53จ้ะแล้วก็57 67 62นี่คือฮานอยของวันที่16มื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านผิดพลาดหม้องใดแอดจอยต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า